새로운 시작은 늘 설레게 하지. 모든 걸 이겨낼 것처럼 시간을 뒤쫓는
วันนี้นะคะเราอยู่กับ Top Spender Lotus นะคะ คุณจีนัฐฐานะคะ อยากรู้นะคะทำไมถึงซื้อทองได้ 78 ล้านบาทนะคะ ลองถามคุณจีนัฐฐาดีกว่าเนอะว่าทำไมมีเคล็ดลับอะไรถึงเป็น Top Spender ของเราค่ะ
ค่ะก็เป็นการซื้อทองกับโลตัสค่ะทองของทางโลตัสก็คือมีคุณภาพค่ะได้มาตรฐานเยาวราชก็เลยซื้อเยอะซื้อเก็บไปเรื่อยๆค่ะ
เรามาถามต่อว่าคุณจีนัฐฐานะคะทำไม ต้องลงทุนกับพัคซอจุนขนาดนี้เป็นแฟนคลับเป็นด้อมได้ขนาดไหนนะคะ ลองมาสัมภาษณ์ความรู้สึกดีกว่าเนอะว่าเขารู้สึกยังไง
จริงๆชอบพัคซอจุนมานานมากแล้วค่ะก็เลยพอเขามาไทยที่เป็นแบบมีงานแฟนมีครั้งแรกก็เลยทุ่มเทนิดหน่อย ค่ะ
ไม่นิดหน่อยสำหรับเราเราว่าไม่นิดหน่อยละ
ค่ะยินดีกับโลตัสด้วยนะคะที่ครบรอบ30ปีขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วก็ขอให้ขยายสาขามากขึ้นกว่านี้ค่ะ
อยู่กับ Top Spender นะคะ คุณเข็มจิราของเราค่ะ ผู้โด่งดังมากนะคะแล้วก็ทำไมพี่เข็มถึงเลือกซื้อทองที่โลตัสอะคะ
เพราะว่ายอดเยอะดีค่ะ สะสมได้ง่ายขึ้นค่ะ พี่อยาก มองเขาใกล้ที่สุดก็ต้องเลือกทองที่โลตัสค่ะ ใช่ค่ะ หัวใจจะหลุดแล้วค่ะ หัวใจจะหลุดออกมาแล้วค่ะ อยากเจอเขามากค่ะ อยากเจอพัคซอจุนมากๆเลยค่ะ รอไม่ไหวแล้วอะ <laughs> อยากเจอเขามากอะ ขอให้โลตัส มีคนมาใช้บริการเยอะๆนะคะ แล้วก็ ขอให้เอาพัคซอจุนมาอีกรอบหนึ่งนะคะ <laughs> ขอบคุณมากๆค่ะโลตัสค่ะ ฟินไม่พักกับพัคซอจุนค่ะ
อยากทราบความรู้สึกในวันนี้รู้สึกยังไงกับกิจกรรมในวันนี้บ้างคะ
ก็รู้สึกว่าเป็นกิจกรรมที่ดีค่ะ แล้วก็ได้พาศิลปินที่แบบหาตัวจับได้ยากค่ะ มาวันนี้ก็คือแบบดีใจมากๆค่ะ
บรรยากาศวันนี้ก็ดูแบบสนุกสนานมากเลยค่ะ แล้วก็ดูมันเป็น vibe ดีๆเนาะเพราะว่าแบบมีกิจกรรมเยอะมากเลยก็สนุกดีค่ะ
ชอบไหมชอบพี่พัคซอจุนไหม
ชอบชอบมากค่ะ น่ารักค่ะ <chuckles>
밀 테니까 변한 건 없어. 버티고 버텨. 내 꿈은 더 단단해질 테니 다시 시작해.